สวัสดีค่ะหมอลูกหมูนะคะ มีคำถามมาเยอะมากเลยค่ะว่าเราควรจะร้อยไหมจมูก หรือทำศัลยกรรมเสริมจมูกดีนะคะก็ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าทั้งสองแบบก็มีข้อดีแล้วก็ข้อเสียที่แตกต่างกันนะคะสำหรับการร้อยไหมจมูกเองในปัจจุบันเนี่ยก็สามารถที่จะสร้างทรงจมูกที่สวย สามารถทำให้ปลายพุ่งได้ทำให้สันชัดแล้วก็หน้ามีมิติสวยขึ้นได้นะคะ เหมาะกับคนที่ไม่อยากทำศัลยกรรมเลย แล้วหลังทำเนี่ยก็ไม่ต้องพักหน้าเลยนะคะ มีแผลแค่เพียงจุดเล็กๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยใครที่มาร้อยไหมกับหมอลูกหมูเนี่ยก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าไม่เจ็บ ไม่ช้ำ ไม่บวม แต่ข้อเสียของการร้อยไหมจมูกนะคะก็คือ 1. ไม่คงทนถาวรค่ะ เพราะว่าไหมก็จะละลายไป และก็2เนี่ยการสร้างทรงจมูกที่สวยงามเนี่ยแน่นอนว่าทำได้ไม่ดีเท่ากับการทำศัลยกรรมแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยการร้อยไหมจมูกเนี่ยก็เหมาะกับคนที่พอจะมีดั้งอยู่แล้ว แล้วก็อยากเสริมให้จมูกเนี่ยมีมิติมากขึ้น หน้าสวยมากขึ้นนั่นเอง ส่วนการทำศัลยกรรมค่ะ แน่นอนว่าข้อดีเนี่ยหมอคิดว่าเป็นการเสริมจมูกที่สวยกว่าแน่นอน เพราะเราสามารถที่จะสร้างทรงได้มากกว่านะคะ แล้วก็แก้ไขข้อจำกัดบางอย่างของคนไข้ได้มากกว่า แต่ข้อเสียของการทำศัลยกรรมก็เป็นที่รู้กันนะคะว่าก็ต้องพักฟื้นมากกว่า เจ็บมากกว่าบวมมากกว่า แต่ก็มีข้อดีที่สามารถอยู่ได้นานกว่านั่นเอง ใครที่อยากได้จมูกสวยจมูกโด่งแบบไหนแล้วก็สามารถที่จะมาปรึกษาได้ที่ Dr.Lukmoo คลินิกนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ